สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามให้กับช่องบอยซังนะครับ ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ห้าพัน คนแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ ห้าพัน คนกับ ห้า ปีนะครับ ก็ภูมิใจนะครับ พอเอ่อรู้สึกว่า เอ่อภูมิใจในตัวเองนะที่ ทำช่อง YouTube แบบ ตั้งหน้าตั้งตาทำนะครับ แบบ ตั้งอกตั้งใจทำ นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ เราก็จะไม่บอกว่าตั้งแต่ คนดูติดตามกี่คนอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่า มันก็เริ่มต้นมันก็เริ่มต้นจากศูนย์นั่นแหละนะครับ อืม กว่าจะมีคนติดตามมาขนาดนี้ก็โหใช้เวลาหลายปีเลย นะครับ ก็จะมีคนเข้ามากด Subscribe นะครับ มารับชมคลิปของผม นะครับ ก็ วันนี้มาคุยถึงเรื่อง เอ่อ ผมอยากคุยเรื่องลิเกนะ อืม เพราะคลิปล่าสุดเนี่ยมีผมพูดถึงเรื่องลิเกว่า เออลิเกนี้มีคนดูเยอะนะครับผม ปัจจุบันนะ นะครับ จากอดีตเมื่อช่วงหนึ่งยุคหนึ่งนะครับ ก็ แต่แต่แต่ ยุคเก่าๆนู้นนะ สมัย โบราณโบราณคนก็ดูอยู่แล้วนะครับ ลิเกนะมันเป็นการแสดงเป็นมหรสพ นะ ในงาน งานวัดอะไรเงี้ยเนาะ คนก็เลยดูเยอะนะสมัยนั้น แล้วก็มายุคหายไปบ้าง มีแต่ก็ยังคงมีมาตลอดนะ แต่ก็ไม่ได้ว่า หวือหวาทุกคณะนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ตอนแรกผมเข้าใจว่าลิเกมีมีเฉพาะอยู่ที่ภาคกลางนะครับ มี มีเฉพาะที่ โซนแบบ ภาคกลางนั่นแหละ อืม จังหวัดอะไรอ่ะ พวกสิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยาอะไรพวกเนี้ยนะครับ นครสวรรค์ ลิเก พิจิตร ลิเก ผมเพิ่งมารู้เมื่อเมื่อตอน เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ว่า ลิเกในประเทศไทยนะครับ มีหลายภาคนะครับ แล้วผมก็เคยลองเข้าไปดูแล้วนะ อืม ลิเกนะ หมอลำเรื่องเนี่ยนะครับ หมอลำเรื่องต่อกลอน หมอลำเรื่องที่เล่นแต่งตัวลิเกเล่นเป็นหมอลำเรื่อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งลิเกนะทุกคนนะครับ <coughs> ตอนแรกผมเข้าใจว่าเออก็เป็นหมอลำนะครับก็ ก็คือหมอลำมันก็รวมทั้งหมดวงดนตรีหมอลำแต่ถ้าพอหลังจากเที่ยงคืนมาแล้วก็จะเล่นเป็นเรื่องเป็นเป็นละครเป็นเรื่องเป็นแต่งตัวเอ่อเหมือนลิเกลิเกไทยอย่างเงี้ยอืม แต่ความจริงแล้วก็คือเป็น ลิเกทางภาคอีสานเออนะครับถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วก็ อะไรนะ เอ่อลิเกนะผมเคยตอนแรกเราเข้าใจว่ามีแบบอ่าอย่างอย่างชัยยาพวก สอนรามน้ำเพชรนะครับมิตรชัยเออชัยยามิตรชัยกุ้งสุธิราช นะครับ อะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะเราก็จะคุ้นเคยว่าอยู่อยู่นี่นะฮะอยู่อ่างทอง นะครับอยุธยาสิงห์บุรี ลพบุรีอะไรเงี้ยลิเก นะครับก็พอเนี้ยเราไปเห็นลิเกต่างจังหวัดหรือลิเกภาคอื่นๆนะครับผมก็เลยเพิ่งมารู้เมื่อเมื่อไม่ไม่กี่ปีมานี้เองนะครับเมื่อสัก เออสักสี่ห้าปีหลังมานี้เองว่าอ๋อ เออประเทศไทยเราก็มีลิเกภาคอื่นผมก็เลยลองผมไม่ได้ศึกษานะทุกคนผมแค่เข้าไปอยากรู้อยากเห็นอยากดูการแสดงนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่าลืมว่าผมมาเป็นศิลปิน ตลกนะครับเป็นเอ่อเป็นนักแสดงเหมือนกันนะฮะนักแสดงตลกเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ใช่เราจะดูกลุ่มของพวกเราเองอย่างเดียวเนาะเราก็ต้องดู ศิลปะการแสดงอย่างอื่นบ้างนะครับไม่ใช่ว่าดูตลกอย่างเดียวเนาะเราก็ดูทุกอย่างนั่นแหละนะหนังละครภาพยนตร์นะครับตลกลิเกอย่างเงี้ยนะ ที่ บางคนไม่เคยเห็นอ่าผมใช้กับว่าบางคนนะบางคนไม่เคยเห็นบางคนไม่เคยไม่เคยรู้นะครับว่า มีลิเกที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวลิเกภาคกลางเนี่ยทุกคนรู้หมดแล้วแหละนะครับ ผมเข้าไปดูเลยนะอ่า ลิเกที่ผมผมชอบดูนะแต่ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับอืม ก็คือ ลิเก ทางอีสานใต้นะครับ ลิเกอีสานใต้ก็คือ สุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษอะไรพวกเนี้ย มันจะมีลิเกอยู่ ก็อยู่หลายคณะเหมือนกันนะ นะครับ อืม เท่าที่ผมเคยดูนะคณะอะไรนะ กล้วยหอมอะไรสักอย่างนี้แหละนะแต่ผมดูก็คือ ก็สนุกอะนะเท่าที่เท่าที่ผมดูแต่ เพียงแต่ผมฟังไม่ออกแค่นั้นเองอืมฟังภาษาที่แบบเขาพูดใช้ภาษาเขมรนะครับมาแสดงนะโดยเฉพาะ โจ๊กตลกอะไรเงี้ยตัวตลกนะในในคณะลิเกของ ลิเกอีสานใต้นะครับก็จะพูดภาษาเขมรเป็นหลักนะครับก็แต่ตัว พระเอกนางเอกตัวเจ้าตัว อะไรต่างๆพวกนี้เขาจะร้องเป็นกลอนไทยนะครับแล้วก็พูดไทย ด้วยเนาะนะครับก็เลยแต่ผมไม่ได้ไปเข้าไปดูจริงจังนะเพียงแต่ผมไปเสาะหาดูใน YouTube นะครับว่าเออ เออผมก็เพิ่งรู้นะว่า เอ่อที่ที่อีสานใต้เขาดูลิเกนะครับอืมเขาจะดูลิเก ตลกที่ที่มีชื่อเสียงนะ ผมที่ผมดูตอนนั้นนะก็ ชื่ออะไรนะเบบี้บอยอะไรเนี่ยนะครับตลกอีสานใต้นะแล้วก็ล่าสุดนี้เห็นว่า เขาลูกลูกชายเขาขึ้นมาเล่นครับ ก็ลองไปลองไปดูนะครับท่านใดที่ อยาก เข้าไปชมไปดูนะลองเข้าไปดูได้นะว่าเออลิเกอีสานอีสานใต้มันก็ก็มีนะครับ ลิเก อีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ ส่วนใหญ่ก็ จะรู้นั่นแหละนะครับนั่นคือลิเกโคราชนะครับลิเกจังหวัดนครราชสีมานี่ก็เป็นหนึ่งภาคอีสานเนาะ แต่ เป็นภาคที่ ภาคอีสาน ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดที่คนดูลิเกเยอะนะครับ นะครับโดยเฉพาะลิเกวงนะครับคณะวรต้อนะครับอืม ล่าสุดนี้ก็มีลิเกที่มีสร้างชื่อเสียงนะครับแต่ผม ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลเท่าไหร่นะครับเท่าที่รู้ก็คือ เอ่อลิเก คณะของพ่อของน้องนุ่นดำดงนี่แหละนะครับอืม แล้วก็มีใครอ่ะตลกรูปหล่อนะป้อแป้อะไรเนี่ยนะครับที่ผมผมก็เป็นเพื่อน ในโซเชียลเขาอยู่นะ อ่าแล้วก็ แล้วล่าสุดนี้เขาก็เอาเอาอะไรนะน้องน้องเสียเด่นที่ชอบตีไก่นะเอามาเล่นด้วยเลยเอ่อลิเกเนี่ย เท่าที่ผม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เท่าที่ผมรู้มาเนาะก็คือ เป็นลิเกดังทางโคราชแล้วก็ดังแบบเล่นดีนะครับเป็นตัวโจ๊กก็เล่นดีแต่แกเสียชีวิตไปแล้วเนาะ อย่างอะไรเขาเรียกใครนะ ชื่อช้างอะครับนะครับผมก็ไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลมากมายเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยแต่แต่เคยได้ยินแค่นั้นเองเออเราก็เราก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อ แต่แต่ก็อีกแหละนะครับการแสดงของเขาก็เขาก็จะใช้ภาษานะครับโคราชนะครับ เป็นหลักแต่ว่าร้องกลอนนี่ก็ร้องเป็นกลอนไทย นะครับแต่ตัวโจ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะเล่นก็เหมือนลิเกเขมรลิเกสุรินทร์นั่นแหละ สุรินทร์บุรีรัมย์อะไรเงี้ยเขาก็จะพูด พูดภาษา พื้นเมืองนะครับเป็นหลักเนาะ นะเนี่ยบางคนจะเข้าใจว่ามีแต่ลิเกภาคกลางนะความจริงอ่ะทางนครราชสีมาก็มีนะครับ ทาง ถ้าเป็นทางภาคอีสานเต็มตัวไปเลยก็คือหมอลำนั่นแหละนะครับหมอลำลิเกหมอลำนะครับลิเกอีสานนะครับอืมก็จะแสดงตามเรื่องต่างๆที่สมัยเมื่ออดีตก็นะครับ ก็เอาเรื่องที่ เอ่อ เรื่องที่ อยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยที่ ไม่ว่าจะเป็น นิทานพื้นบ้านเป็นอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ก่อนนะก็จะเป็นพวกโอ้สารพัดเรื่องนั่นแหละนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้างมันเยอะนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่ง ภาคนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านไม่เคยดูนะผมเชื่อเลยนะครับ ผมว่าถ้าคนเคยดูก็ ใครเคยดูก็คอมเมนต์มาหน่อยเนาะ ลิเกภาคเหนือนะอันนี้ อันนี้ผมผมเพิ่งเข้าไป ผมเพิ่งเข้าไปดูมานะ เพิ่งเข้าไปดูมาว่าเออลิเก ลิเกภาคเหนือก็มีนะครับ ครับผมดูแล้ว แต่งตัวฉากเชิงลิเกเหมือนกันนะครับแต่ต่างแค่ภาษา ภาษาภาษาทางคำเมืองภาษาเมืองหรือภาษาเหนือเนี่ยนะครับก็จะใช้กับบทพูดอีกแกนะครับสำหรับตัวโจ๊กตัวตลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่แต่ร้อง ก็ร้องเป็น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 กลางภาษากลางอยู่เนาะเพราะว่าเออ ผมก็ อย่างที่บอกนะมันไม่เคยเห็นนะก็เพิ่งลองค้นเข้าไปดูใน YouTube เออมีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันก็ เราก็รู้สึกว่าเออประเทศไทยนี่ก็ ก็ดีเนาะแบบมีการแสดงแบบให้ให้ ว่าคนภาค นั้นภาค ต่างๆแต่ละภาคที่ฟังภาษา ของแต่ละภาคเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็แสดง นะครับให้ ให้ประชาชนหรือให้ คนดูต่างๆที่อยู่ใน ในภาคของตัวเองนะครับ ได้รับ ได้รับชมแบบเออเข้าใจภาษาง่ายอะไรเงี้ยอืม นะครับ ลิเก ลาดลีลิเกเพชรบุรีนี่นี่ก็ยังถือเป็นลิเกภาคกลางพูดไทยพูดภาษากลางอยู่นะฮะ ลิเกใต้นะครับอีกหนึ่งภาคนะครับลิเกภาคใต้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยนะแต่ผมว่าเข้าไปดูแหละนะครับ ลิเกภาคใต้ก็ ก็ มันก็จะแตกต่าง แต่แต่ลิเกภาคใต้เนี่ยที่ที่ผมเห็นนะ มันมีมันมี เขาเรียกลิเกอะไรนะทางทางทางใต้บนนะไม่ใช่ใต้ล่างนะใต้ล่างก็จะเป็นพวกนราธิวาสพวกปัตตานีเขาจะจะจะมีลิเกไอ เอ่อ ลิเกป่า อืม ถ้าลองเข้าไปดูผมไปดูแล้วผมเคยเคยเห็นในในคลิปต่างๆนะครับก็จะมีการแสดงแบบสนุกสนานนะครับ แล้วก็ลิเกทางทางจังหวัดพวก เอ่อ เขาเรียกอะไร นครศรีธรรมราชสงขลาอะไรพวกเนี้ยก็ก็จะเป็นลิเกอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่า จะภาคไหนนะครับ แต่จังหวัดอะไรก็ การแสดงนะครับศิลปะการแสดงนะครับ ต่างๆก็ได้รับความนิยมจาก คนดู แต่ละภาคนะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นศิลปะการแสดงของของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น บางท่านเข้าใจว่าอืม ลิเกไม่ใช่มีอยู่แค่ภาคกลางนะครับแต่อย่าลืมว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับลิเกนะครับมี คนให้ความสนใจเยอะนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนนะฮะ นะครับ คนดูเยอะเด็กวัยลงวัยรุ่นก็ดูกันครับ อ่า ลิเกที่ไหนก็ปัจจุบันซึ่งเมื่อก่อนหน้านู้นนะอย่างตัวผมเองนะผมผมผมก็ไม่ได้ดูลิเกนะ ผมก็แต่แต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เคยดูนะเคยแต่ว่าเรา เราเราดูในแนวทางที่เราจะเอามาแสดง ตลกอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น นะครับมันก็จะมีน้องในคณะนะฮะคุณต้นนะครับ คุณต้นนี่แหละที่ชอบชอบดูลิเกนะ ลิเก วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับก็จะมีของ เอ่อเทพบุตรสุทธิรักษ์อะไรเงี้ยนะครับของแก๊งที่เขาเคยประกวดตลกเดอะคอมเมเดี้ยนนะครับ ของไอ้น้องนายก็มีนะนายเดอะคอมเมเดี้ยนนะครับ อ่า นี่แหละครับผมก็ ไม่ให้มันสูญหายแค่นั้นเองทุกคนนะครับศิลปะการแสดงนะครับต่างๆเรา เราไม่ไม่ไม่ให้มันสูญหายนะครับ ก็จะ สืบทอดกันต่อไปเรื่อยๆนะ รุ่นสู่รุ่นนะครับ ศิลปะการแสดงแบบนี้เนาะจะ มันก็จะต่างกับตลกนะครับอย่างที่บอกนะครับตลกมันไม่มี รุ่น แบบเขาเรียกว่าอะไรมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะรุ่น สู่รุ่นแบบพ่อไปสู่ ส่งไป ส่งไปให้ลูกอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็มีนะเดี๋ยวนี้มัน ตลกเนาะมันก็เป็นมันก็สุดแค่ แค่ตรงนี้เนาะผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะ หายสาบสูญไปหรือเปล่าหรือยังมีอยู่นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตลกรุ่นใหญ่ๆรุ่นเก่าๆก็ ล้มหายตายจากแล้วก็เลิกลากันไปก็ เยอะนะครับแล้วยังมีรุ่นใหม่รุ่นผมนี่ก็ยังเออ รุ่นผมนี่ก็ไม่ได้ว่าใหม่แล้วเนาะถ้าย้อนไปสัก ยี่สิบกว่าปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วก็ยังถือว่าเป็น รุ่นรุ่นใหม่นะครับ อยู่เหมือนกันเนาะอ่ะ โอเคขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนั่งพูดนั่งคุยไปมาก็จะเออ ง่วงเหมือนกันนะเพราะว่ามันแสงสว่างไงมีแสงส่อง ด้วยระบบ เบื้องหลังของผมนะมีไฟส่องสว่างนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นะครับก็ฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับรับชมทุกๆคลิปนะครับกับการพูดคุย นะครับของผมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ สามารถให้กับให้ เอฟ ซี นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็น กันได้นะครับผม เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับคลิปหน้าเอาไว้พบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ